เอาละสวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้เรากลับมาในเกม ดราก้อนบอล Z Dokkanbattle อีกแล้วนะครับ และวันนี้จะมารีวิวตัวละครจากศึกชิงเจ้าอีกหนึ่งตัวอีกแล้วนะครับ ซึ่งตัวละครตัวนี้ก็คือเซล Perfect Form นั่นเองนะครับ เป็นตัวจากศึกชิงเจ้า ชิงเจ้า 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 ชิงโชยาชิงชิง เป็นคนจีนเลยกูไอ้เหี้ย ซึ่งเซลเนี่ยมันก็เพิ่งได้รับการ awaken ไปพร้อมกับโกฮังที่ผมได้ทำคลิปไปเมื่อวานเนี่ยครับนะคือได้เปลี่ยนร่างเหมือนกัน ซึ่งเป็นตัวละคร support จากทีมไวไลท์ที่ค่อนข้างจะมีความสามารถที่ดูดีเลยนะครับผมนะก็มาดูกันว่าตัวมันเองเนี่ยมีความสามารถยังไงบ้างนะครับ หลังจากการ awaken ในรอบนี้นะฮะอันนี้ตัวละครผมเองเนี่ยผมมีปลดเส้นทาง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ สาม เส้นทางนะครับผมอ่ะซึ่งสำหรับเรื่องของ status ตัวละครก็จะเป็นแบบธรรมดา ไม่ได้มากถึงขั้นแบบหมื่น up อะไรอย่างนั้นนะครับ แค่หลักหมื่นต้นๆเฉยๆ เอช พี หมื่นหนึ่ง เอ ที เค หมื่นหนึ่ง Defense เจ็ดพัน นะครับเอ่อ Leader Skill นะครับ skill ผู้นำนะครับผมนำให้กับสีเขียว cri บวกสองทุกอย่างจะ สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ช่างมันนะฮะ ถ้าไม้ตายเพิ่ม เอ ที เค Defense ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง turn แล้วก็ตี Supreme Damage เหมือนกับโกฮังไซยะสองเกสไซยะแมนเป๊ะๆนะถ้าไม้ตายนะครับ ถึกขึ้นแรงขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วน passive ของเซลล์ตัวนี้นะครับผมมี เอ ที เค Defense ตั้งต้นให้ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ support ให้กับตัวละครฝ่าย Extreme Class นะครับ Extreme Class ออนไลน์ cri บวกสอง เอ ที เค Defense บวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ support ให้กับฝ่ายตัวละครตัวร้ายนั่นเองนะครับ support cri สอง เอ ที เค Defense สามสิบ เนาะนะแล้วก็ตัวละครตัวดีนะครับ ตัวละคร Super Class ฝ่ายตรงข้ามเนี่ย จะถูกหักลบ Defense ไป หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลย อันนี้ถือว่าหักมากกว่าโกฮังอีกนะเว้ย โกฮังมันหัก ห้าสิบแปด นี้มันหัก หกสิบ เลยทีเดียวอ่ะ หักเยอะกว่า สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็มีโอกาส high chance ในการที่จะโจมตีนะครับ โจมตีไม้ตายเพิ่ม เมื่อเจอศัตรูสองตัวหรือมากกว่านะ ก็คือเวลาเจอตัวละครที่มากกว่าสองตัวอะไรเงี้ย หรือว่าสองตัวก็ได้นะ คือห้ามเจอหนึ่งตัวเอาง่ายๆเจอสองหรือมากกว่าเนี่ย มันมีโอกาสแบบ high chance ที่จะโจมตีไม้ตายเพิ่ม โอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นเนี่ยตัวมันเองมันสามารถตีไม้ตายได้สามรอบเลยนะครับผมตัวละครฟรีศึกชิงที่ตีไม้ตายได้สามรอบอะไรเงี้ย แล้วก็มีความสามารถในการ support ความสามารถในการ debuff ฝ่ายตัวละครตัวดีฝ่ายตรงข้าม แล้วก็คิดว่าในแง่พลังป้องกันกับแง่พลังโจมตีน่าจะมีระดับหนึ่งนะ น่าจะทำขึ้นหลักล้านได้เลยก็ว่าได้ อันเนี้ยผมถือว่ามันดูน่าสนใจ ดูภาพรวมเนี่ยผมคิดว่ามันดูดีกว่าโกฮังเกไซยาแมนด้วยซ้ำนะ เพราะว่าตรงนี้มันสามารถตีเบิ้ลได้แหละนะแล้วคือมันไม่ต้องเก็บ stack อะไร passive เลยไง เปิดมามันมี เอ ที เค Defense ให้เลย หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ น่าสนใจมาก นะครับ แล้วก็ที่สำคัญไปกว่านั้นนะครับ เนื่องจากเป็นตัวละครที่ชื่อว่าเซลนะฮะ เป็นตัวร้ายหลักจากภาคเซลมันเองอยู่แล้วอะเซลซาก้าใช่ไหม ก็จะมี link skill ที่ชื่อว่า Big Bad Boss อยู่ ซึ่งลิงก์นี้ก็สำคัญมากในการที่จะเพิ่ม damage กับ defense ขึ้นมานะ ดังนั้นก็เป็นหนึ่งตัวละครที่อัพลิงก์สิบมาก็ไม่เสียหายอะผมบอกเลย น่าจะมีประโยชน์ใช้ได้เลยครับ ในทีมแบบพวกทีมเซลล์ทีม Android ทีมอะไรก็แล้วแต่ที่มันสามารถอยู่ได้อะเพราะว่าเป็นตัวละคร support ไง แล้วก็มี category ให้อยู่เยอะ มีทีมให้อยู่เยอะระดับหนึ่งเลยนะ ถือว่าดูดีมากๆเลยจ้ะ ดูดีมากๆนะฮะ ก็เดี๋ยวมาลอง test กันนะครับในด่าน เอส บี อาร์ เลยละกันว่าเป็นยังไง เอาล่ะ มาเรามา test กันในด่าน Epic Epic เลยละกันก็คือด่าน เอส บี อาร์ แบบ อี เอ็กซ์ นะครับผมนะ ซึ่งมันจะในตัวละครฝ่ายตัวดีด้วยทำให้เซลล์เนี่ยจะสามารถที่จะรีดความสามารถมาแบบเต็มที่ทุกอย่างอะเจอตัวดีก็หักลบ defense ตัวดีไปหกสิบเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ อืม นะ ตัวมันแบบว่าชัดเจนนะ ในแง่แบบว่าตัวละครฝ่ายวายร้ายชัดเจน sup ตัวร้าย เจอตัวดีก็ลบ defense ตัวดีให้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ชัดเจนอยู่แล้วนะครับผมนะ โอเค ซึ่งเขาโผล่มา turn หน้า turn นี้ก็ต้องเอาตัวรอดให้ได้ก่อนละกันนะ เอ่อตีใส่นี่แล้วกันชึบใส่เข้าไปเลย คือเซลล์เนี่ยมันน่าจะเก่งในด่าน เอส บี อาร์ มากมากกว่าด่านเกมยาวนะครับ ด่านเกมยาวส่วนใหญ่ศัตรูมีแค่ตัวเดียวนะครับ ซึ่งมันจะทำให้เซลล์เนี่ยมันมีโอกาสในการลั่นไม้ตายเพิ่มไม่ได้ไงนะ เพราะถ้าเซลล์จะลั่นไม้ตายเพิ่มได้เนี่ยมันต้องเจอสองตัวเป็นขั้นต่ำก่อนนะครับดังนั้นเนี่ยด่านพวกแบบด่านเกมยาวมันเป็นไปแทบไม่ได้นะ หายากมากที่ว่าที่ว่าด่านเกมยาวจะมีตัวละครแบบว่าสองตัวอะไรเงี้ยนะ แต่ว่าด่านอีเวนต์ธรรมดาโดคังอีเวนต์พอมีบ้างบางด่าน แต่ก็น้อยเหมือนกันนะครับ มาโผล่มาแล้วเซลล์ของเรานะครับ น่าจะใช้ได้อยู่นะ ดูจากทรงแล้วเนี่ย เพราะว่าเป็นตัวละครตัวร้ายอ่ะ มันไม่เหมือนโกฮัง โกฮังมันลิงก์ก็ดีก็จริงแหละ แต่ส่วนใหญ่ลิงก์ตัวละครตัวดีของโกฮังมันไม่ได้แบบเป็นลิงก์ที่แบบว่าเท่าตัวละครตัวร้ายไงผมว่าตัวละครตัวร้ายแบบอย่างเช่นพวกเซลล์พวกอะไรเงี้ยมันแบบว่ามันได้ damage เยอะกว่าพวกเซลล์พวกฟรีเซอร์อะไรเงี้ยฮะถ้าใครลองสังเกตดูนะครับ นี่ไง เอาเรื่องไหมล่ะ เปิดมา defense หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นอันนี้คือเห็นได้ชัดเลยว่าดีแบบโกฮังเกสยาแมนมากฮะ เพราะว่าโกฮังต้องเก็บ passive ก่อนแต่ว่าเซลล์ไม่ใช่แล้วเปิดมาหนึ่งแสน defense เลยนะครับนะมี support จาก สิบสาม มาให้อยู่แหละหนึ่งแสน defense ไม่ใช่น้อยๆนะผมบอกเลยนะ เพราะว่าเป็นแค่การตั้งต้นไง มันตีเสร็จมันตีเสร็จมันบวก เอ ที เค Defense จากไม้ตายเพิ่ม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แถมไม่หนำซ้ำมันมีโอกาสในการเบิ้ลเพิ่มด้วยอ่ะ ถ้ามันตีไม้ตายใน turn นั้นมัน ถ้ามันแบบว่าได้ตีแม้ตายภายใน turn นั้นเนี่ยตีประมาณสามรอบเนี่ยมันจะถึกขึ้นแบบเป็นหลักสองแสนกว่าอะไรอย่างนั้นเลยนะฮะผมนะมันจะโคตรสุดยอดมากๆก็เดี๋ยวมาดูกันว่า จะเป็นอย่างไรนะฮะ ผมอาจจะตายได้ภายใน turn นี้แต่ไม่เป็นไร นั่นไงแม่งแม้ตายเข้ามาดักหน้ากูไอสัตว์ทั้ง ป้าบแปดหมื่นโอ้โหไม่ตายได้ไงวะเนี่ย <laughs> damage ล้านเจ็ดเอ้ยก็ใช้ได้นะ เกือบสองล้านนะฮะแล้วคือแบบมันมีโอกาสเบิ้ลเพิ่มอ่ะ นี่ไงเบิ้ลเป็นเท่าไหร่เป็นล้านแปด ถ้าติดอีกรอบก็เป็นล้านเก้าเลยอะไรอย่างเงี้ยเลยนะใช้ได้นะ แล้วคือด้วยความที่มันติดเบิ้ลนี่แหละมันจะเพิ่มความถึกขึ้นมาหลายเท่าตัวด้วยกันนะฮะ การว่ามันบวก defense เพิ่มมาหลังยิงแม้ตายประมาณร้อยเปอร์เซ็นต์ได้นะเว้ยแสนหนึ่งก็โอ้โหร้อยเปอร์เซ็นต์เพิ่มไปอีกอะ สองแสนแล้วอะ ดี ผมกล้าการันตีเลยว่าดีแน่นอนนะครับผม การันตีโดยปาก DarkplayZ แหละดีเลยอะ เป็นตัวละครศึกชิงเจ้าที่ดีเลยนะ เออเป็น support คือมันเป็น support อะ ด้วยความที่ว่าเป็น support ที่แบบมี defense ขนาดเนี้ยถือว่าเอาตัวรอดได้เลยนะแล้วก็ damage ก็พอมีด้วยอ่ะหลักล้านกว่าล้านเจ็ดล้านแปดอ่ะ คือมันมีสิทธิ์เอื้อมถึงหลักสองล้านคือถ้าคุณอัพลิงก์อัพลิงก์เวลสิบหรือว่าอัพลิงก์มากกว่าเวลที่ผมอัพมาเนี่ยนะแล้วก็แบบว่ายังไงอ่ะ อ่าปลดเส้นทาง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันตีขึ้นหลักสองล้านได้นะทำเป็นเล่นนะ คือเล่นกับพวกเซลล์ร่าง Perfect Cell ไม่ใช่ Perfect Cell ดิเออ Perfect Cell ถูกแล้วนะครับผม ที่มีไฟฟ้าช็อตร่างนี้แหละไอ้ร่างนี้แหละร่างของ แอล อาร์ ตอนแปลงร่างกันแหละ ถ้ามันลิงก์กันอ่ะมันได้ลิงก์ damage อะไรอย่างงี้เพิ่มไง ใช้ได้นะครับผมสุดยอดมากเลย นะโอ้โห แล้วคือกูรอดตายได้ยังไงเมื่อกี้นึกจะตายซะแล้วครับรอดตายซะงั้นเลยถือว่าดีแหละไม่งั้นก็ จะเสียเวลาซะเปล่านะครับรอดตายเฉย <laughs> นะ เฮ้ยแต่เซอร์ไพรส์จริงที่ว่ามันความสามารถมันดีแล้วก็ใช้งานจริงก็ดีกว่าที่ผมคิดด้วยนะ เออ คือดูจากความสามารถอะดีแหละแต่ใช้งานจริงมันมันดีกว่าที่เราคิดไว้อะนะเข้าใจอารมณ์ไหมใช้ได้เลยนะครับ ถือว่าเอาเรื่องมากนะครับอืม แต่ turn เมื่อกี้ผมก็ได้ทำงานลิงก์นั่นแหละได้ทำงานลิงก์ Big Bad Boss มันเลยมี damage ขึ้นมาแล้วก็ defense ขึ้นหลักหนึ่งแสนได้นะครับ นะ คือตัวละครกาชาที่เป็น support อ่ะ มันก็ทำ damage หลักประมาณนี้แหละหลักล้านกว่าๆถูกปะเออ คือไม่ต่างจากเซลล์ตัวละครตรงนี้เลยเซลล์นี้ก็แบบเป็นตัวละคร support sup ทั้งคีทั้ง เอ ที เค Defense แล้วก็ damage ก็หลักล้านกว่าเกือบสองล้านอะไรเงี้ยแล้วก็มี defense ที่แบบ ขึ้นหลักสองแสนได้อะเข้าใจอารมณ์ไหมดีมากนะเว้ย ไม่แตกต่างจากตัวละครกาชาเลยอะ คือแบบให้ผมให้ผมพูดใหม่ไหมเป็นตัวละคร support ที่แบบมี damage และ defense พอที่จะ พอแบบทนมือทนตีนได้จริงอ่ะในสนามรบจริงอ่ะ แล้วก็มี link set ที่ดีกับทีมมันเองด้วยอะไรเงี้ยคือแบบมันดีแล้วอ่ะ ที่ผมยกข้อพวกนี้มาคือแบบแม่งดีหมดแล้วอ่ะดีหมดเลยแบบเป็นตัวละครที่เป็นตัวละครหลักในทีมเลยก็ว่าได้ นะครับสุดยอดจริงๆนะ เสียงเดียวมันลิงก์กับไอ้นั่นไม่ได้ลิงก์กับเซลล์ แอล อาร์ ตอนร่างแรกไม่ได้นะเพราะว่าชื่อมันซ้ำกันไง นะ แต่ถ้าเป็น Perfect Cell ร่างสองมันแปลงร่างเนี่ยสามารถยืนคู่กันได้อยู่เนาะอืมนั่นแหละ เสียดายนิดนึงนะครับผม รอบนี้ก็อาจจะไม่สามารถที่จะโจมตีเบิ้ลได้แหละเพราะว่า เราเจอศัตรูแค่ตัวเดียวนะครับผม ดังนั้นจะไม่สามารถเบิ้ลเพิ่มจาก passive ได้แล้ว นะก็แอบเสียใจนิดหน่อย นะ ลิงก์กับสิบสามได้แค่สองลิงก์เองนะ defense แสนสองคิดดูดิแสนสอง defense ตั้งต้นคุณคิดดูดิตีเสร็จเพิ่ม defense ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะ ไม่ใช่น้อยๆนะคุณผู้ชมเอาดิ ไม่ใช่เล่นๆนะ แล้วอย่างไม้ตายก็ดูสวยงามนะ คือที่แน่มันไม่ซ้ำกับใครไม้ตายเนี่ยไม่เคยมีตัวไหนแบบทำไม้ตายอย่างนี้ได้ นอกจากตัวละครตัวนี้ นะครับ เออ เป็นเอกลักษณ์ดีนะ เก่งเก่งเลยเก่ง เอาใจไปเลยอ่ะผมชอบนะเซลล์ตัวเนี้ยผมชอบมากเลยแม่งแม่งเก่งอ่ะ นะครับ แต่ถ้าจะให้คะแนนนะ มันแบบ คือมันดีในแบบของมันอยู่แล้วเว้ยแต่แบบถ้าในแง่แบบแบบว่ามันเก่งแบบว่าพอรับมือเต็มที่มันแบบมั่นใจได้เลยไหมก็ไม่หรอกครับคือมันเก่งในแบบของมันอยู่แล้วคะแนนผมให้มาสักโอ้โห ระดับแปดอะคือแปด up แน่นอนผมบอกเลยผมชอบนะมันดูดีมันดูเท่มันดูเก่งอะนะได้ใจอะได้ใจดาร์คเพย์อะ ยิงเข้าไปสองล้าน active ใส่ทั้งไปฮะแล้วก็ปิดฉากด้วย Death Beam มันชื่อว่าอะไร Perfect Death Death Beam เหรอ ชื่อท่าเซลล์ล่างนี้มันชื่อว่าอะไรวะ Perfect Death Beam มันท่าฟรีเซอร์ Death Beam มันชื่อท่าฟรีเซอร์ เอา Death Beam จริงด้วยว่ะ มึงก๊อปท่าฟรีเซอร์มาเหรอเซลล์ Death Beam มันชื่อท่าเดียวกันเพิ่งรู้เหมือนกันนะเนี่ย เออผมก็ว่ามันคุ้นๆวะแล้วมาอยู่ๆมาเรื่องท่าท่าของเซลล์ แอล อาร์ ได้ไงเนี่ย นี่พูดไปเรื่อยเลยเนี่ยนะโอเค มาต่อครับด่านที่สองของของด่านนี้แหละนะเฟสที่สองของด่าน เอส บี อาร์ อันนี้เจอศัตรูหลายตัวด้วยกันนะครับนี่แหละน่าจะโอเคเลย นะรอบนี้เราเจอศัตรูหลายตัวนะครับมีโอกาสเบิ้ลเพิ่มแล้ว นะครับ Defense Cell เท่าไหร่ Defense Cell เหลือลงมา เก้าหมื่นเก้าพัน นะครับเพราะว่าลิงก์ Big Bad Boss ไม่ทำงานนะครับผมเพราะว่าเลือดยังไม่ต่ำนะฮะอืมโอเค ผมจะขอใช้เทพช่วยป้องกันไปแล้วกันนะเขาดูทรงไม่น่าจะรับมือได้ไหวหรอก นะครับ คือใช้งานจริงได้เลยอ่ะเออ เพราะว่า defense เอาเข้าจริงมันก็ถือว่าถึกมากแล้วนะ ถ้าคุณใช้ที่มันช่วยป้องกันนี่คือไม่ต้องพูดถึงอะเอาอยู่อะ คือแบบเอาอยู่เลยนะครับผม เจ๋งมากๆ เป็นตัวละครหลักในพวกแบบทีม Android Cell Saga พอไหวป่าวะ ก็พอได้นะ ไปเล่นตำแหน่งสามอะไรอย่างงี้เหรอ อืม ก็น่าจะได้อยู่นะ คือถ้ามันแบบว่ามีด่าน เอส บี อาร์ อะไรเงี้ย ผมว่าไอเซลตัวละครตัวเนี้ยมีโอกาสหยิบไปเล่นสูงมาก เพราะมันเหมาะ มันเหมาะกับด่าน เอส บี อาร์ มากอะ ทั้ง debuff ฝ่ายตรงข้ามนะครับ support ให้กันได้อะไรเงี้ย มัน มันเหมาะกับ เอส บี อาร์ จริงๆ นะฮะ ติดเบิ้ลไปอีกรอบนึงนะครับ เพิ่มความถึกขึ้นไปอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องบอกก็รู้ว่ามันถึกขนาดไหนอ่ะ ตอนนี้ defense น่าจะขึ้นไปหลัก สองแสนแล้วมั้งเนี่ย ฮะ ตีธรรมดาไม่เข้าอยู่แล้วนะครับ สบายเลย ชิวๆอ่ะ บอกเลย ไม้ตายมาเท่าไหร่ดูดิ ฮะ ขอหน่อย โอ้โห สองแสนหก โอ้โห จะว่าแบบ จะว่าแบบว่าจะขิงสักหน่อย นะ สองแสนหก เมื่อกี้เป็นผู้เฒ่าเต่าสีอะไร น่า น่าจะ เราน่าจะแพ้ทางท่าเลยโดนแรง ใช่ เออ นะครับ เซลล์เป็นสีเขียวไง ผู้เฒ่าเต่าสีม่วง โดน สองแสนหก รับมือได้อยู่นะ นะครับ เนี่ยมันใช้งานจริงได้จริงๆอ่ะ ถือว่า คือถ้าไม่ใช่ผู้เฒ่าเต่าสีม่วง ถ้าเป็นผู้เฒ่าเต่าสีอื่น ถ้าแบบว่าเปลี่ยนจากสีม่วงเป็นสีอื่น สีแดง สีฟ้า มันตีเศษเซลล์ประมาณหลักแสนเองอะไรอย่างเงี้ยเลยนะ คือจะตีเข้าประมาณหลักแสนกว่าอะไรเงี้ย ไม่ถึงสองแสนแน่นอนนะครับ สุดยอดเลยนะฮะ โอ้โห ชมทั้งคลิปเลยว่ะ เป็นคลิปอวยไปแล้วเนี่ย <laughs> คือบอกก่อนนะผมไม่เคยเล่นมาก่อนนะ นี่คือแบบ first impression แล้วแบบผมรู้สึกชอบมันมากจริง ไม่ได้อวยไม่ได้อะไรเลย ใครมีก็ลองไป test ได้ว่ามันเป็นยังไงนะครับ มาแชร์ความเห็นกันได้นะครับ ผมชอบมากตัวนี้นะ ชอบกับโกฮังเกสเซียแมนจริงๆ คือแบบเห็นต่างอ่ะ เห็นความต่างกันเลยอ่ะ <laughs> แต่ก็ไม่ใช่ว่าเกสเซียแมนโกฮังไม่ดีนะก็ดีนะครับ นะ ตัวละครแต่ละตัวนี่คือมีความดีงามในแบบของมันอยู่แล้วนะครับ จะไปเทียบกันมากแล้วกันนะ แต่คือมันมาพร้อมกันไงระหว่างเซลล์กับโกฮังอ่ะ มันมาพร้อมกันใช่ไหมล่ะ มันมาแบบใกล้เคียงกันอะไรเงี้ย ผมก็เลยให้เซลล์มันดูดีกว่า เอามาเทียบกันเล่นๆนะครับ เพราะว่ามี skill คล้ายกันนะครับ นะ โอเค รอบนี้ โอ้ กลับมา turn นี้เหมือนเดิมนะครับ support เอ ที เค เต็มที่เลย เสียดายลิงก์บิ๊กแบดบอสไม่ทำงานเนาะ ถ้าทำงานน่า น่าจะแจ่มเลยแหละ ถ้าเกิดว่าช่องหน้าโดนตีมาหนักๆ น่าจะทำให้ลิงก์บิ๊กแบดบอสทำงานได้อยู่นะ มาลองดูแล้วกันนะฮะ นี่ครับ turn นี้เป็น turn ที่ผมน่าจะตายแล้วแหละเนี่ย พอดีก็จงใจอยากจะตายด้วยซ้ำเนี่ย จะได้จบคลิปเลยนะครับ ไม่ต้องพูดมาก เพราะว่านี้คือที่เล่นมานี่คือผมรู้สึกแบบ รู้สึกดีนะ เป็นตัวละครที่เก่งเลยนะครับ ภูมิใจ มันแบบจะบอกว่าไง มันไม่ใช่ภูมิใจ บอกว่าชอบใจอ่ะเออตัวละครตัวนี้มันชอบใจผมมากเลยมันได้ใจผมมาก damage ล้านเจ็ดรอบแรก อยากเห็นแบบตีสามครั้งว่ะเซลจัดมาดิ จัดมาดิตีสามครั้งอ่ามีเบิ้ลให้ ตีอีกรอบหนึ่งมันจะเจ๋งมากเว้ย ตีสามครั้งอ่ะ ถ้านับรวม damage สามครั้งก็โอ้โหหลายล้านนะทำเป็นเล่นนะ เฮ้ยเอาจริงเหรอขอบคุณมากโอ้โหมันฟังเราว่ะ มันฟังเรา เซลแม่งบอก master คุณอยากให้เห็นคุณอยากเห็นผมตีสามรอบใช่ไหมได้ผมจัดให้เลยแม่งตีสามรอบจริงด้วย ในเมื่อกี้ damage แม่งทะยานพุ่งไปสองล้าน damage นะฮะทำเป็นเล่นนะล้านหกล้านเจ็ดรอบสองล้านแปดรอบสามสองล้านทำเป็นเล่น damage แม่งปาไปกี่ล้านแล้วอ่ะ เออก็แรงนะเอาเรื่องจัด นี่ไงแรงมากสี่แสนห้าตาย game over สรุปแบบไม่อวยเลยนะ คือถึงจะพูดไม่อวยมันก็อวยไปแล้วแหละแม่งเก่งอ่ะชอบอ่ะ ชอบมากคือแบบผมมองในแบบมุมมองตัวละครตัวฟรีผมไม่ได้ไปเทียบกับตัวละครกาชาไง ในแบบในแง่ตัวละครตัวฟรีอ่ะแม่งสุดยอดมากนะ เออ คือแบบเป็น support ที่แบบทำหน้าที่ได้ครบถ้วนทั้ง sup ทั้งอะไรก็แล้วแต่แบบเต็มที่จริงๆนะครับ นะ มี cat ให้อยู่หลากหลาย cat ด้วย link set ก็ดีด้วยนะครับมันมันเจ๋งจริงๆอ่ะ คือ support มีตั้งต้นมีป้องกันอะไรมาให้พร้อมเพียงทุกอย่างเนี่ยมันหายากนะครับ แล้วมันมี link set อะไรก็ดีทุกอย่างมันสุดยอดแล้วนะฮะ อยู่ในทีมแบบ power absorption ทีม Swan Enemy ทีมอะไรก็แล้วแต่ที่เซลล์มันอยู่แล้วมันเข้าพวกกับตัวละครในทีมอ่ะ ได้หมดเลยเว้ย พอ link set มันดีไงนี่แหละคือข้อดีหนึ่งอย่างคือ link set แม่งได้แม่งดีนะครับ ก็เลยเจ๋งเลยอะ หลักๆคงเป็นทีมพวกเซลล์ทีมมันเองแหละทีม Cell Saga Time Traveler แล้วก็ทีม Android อะไรเงี้ยนะครับเจ๋งมากๆเลย นะโอ้โหได้ใจว่ะ ยิ่งจังหวะสุดท้ายที่มันตีสามรอบอ่ะโอ้โห จะร้องไห้น้ำตาไหลเลยแม่งลูกพ่อลูกพ่อโอ้โหฟังด้วยนะฮะ ติดแบบแม่งติดให้จริงๆคือเอาถ้าจริงถ้ามันรวม damage มันแรงมากจริงเว้ยนะประมาณห้าล้านได้เลยนะ <laughs> นะครับ แต่ damage แบบว่าตุ้มเดียวกับ damage ทีละครั้งเนี่ยมันมันเทียบกันไม่ได้อยู่แล้วนะครับ damage ตุ้มเดียวห้าล้านมันจะดูแรงกว่าเยอะหลายเท่าไงอันนี้แบบมันตีมาทีละล้านทีละสองล้านแล้วก็มารวมกันเนี่ยมัน มันเทียบกับห้าล้านตุ้มเดียวไม่ได้ แต่เอาจริงมันก็ถือว่า damage แรงนะถ้ามารวมกันแล้วนะครับผมนั่นแหละใช้ได้ดีมาก เต็มอ่ะเต็มเต็มร้อยอ่ะให้สิบเต็มร้อยอ่ะอวยอ่ะอวยจัดอ่ะนะครับผมนะ เฮ้ยแต่ก่อนให้สิบเต็มร้อยต้องบอกว่าให้ร้อยเต็มสิบเดี๋ยวให้สิบเต็มร้อยกูพูดที่อะไรของกูเนี่ยนะฮะโอเคครับผมคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าและใครมีอะไรอยากสอบถามก็สามารถสอบถามได้เสมอเลยนะครับผมจะคอยตอบให้ตลอดทั้งในแฟนเพจ Facebook แล้วก็ในคอมเมนต์ YouTube นะครับหรือแม้แต่ใน Discord ของผมนะครับ Discord DarkplayZ ก็สามารถเข้ามาแจมกันได้ใครอยากพูดคุยกับเกม Dokkanbattle ก็ลองเข้ามา อ่าสูงสิงได้นะครับผมสูงสิงสิงหาลาสัตว์อะไรก็แล้วแต่ช่างมันนะฮะพูดมั่วหมดแล้วเนี่ยนะฮะก็โอเคแล้วกันคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย